อ๋อมาแม่ลูกมามามา มาไปนะไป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 เดี๋ยวแม่โยนให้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  ตึง มาแล้วไหนมาดิ อ๋อมาให้แม่มาให้แม่มาให้แม่เล่นด้วยโอ้มาให้แม่มาให้แม่มาแม่โยนให้มา มา แม่โยนให้นะแม่โยนให้แม่โยนให้แม่โยนให้แม่ไม่เอา ไป โยนอีกเหรอ โยนอีกเหรอมาเลย ไปเลย <laughs> มา อ่ะหวงอีก ใครจะโยนให้อ่ะ น้องตอนนั้นใครโยนให้จ๊ะ ใครโยนให้มานี่แม่โยนให้ ไปเลย โอเคไปเลย <laughs> เจ๋งๆอะไรเหรอเฮง อยากมาอยากให้แม่เล่นด้วยเหรอ งั้นมา มาใส่มือแม่แม่โยนให้มา มา ให้แม่โยนให้ใช่ไหม
ห้าขวบฟังได้เพลินๆ
เตรียมตัวนะไปเลย ไปอีกไหม เอาเอาอีกเหรอมาเลย โอเค เอาอีกใช่ไหม หมุนตัวโอเคไป อ่ะเล่นอีกเหรอ มา แม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้ ทุกวันนะทุกวันนะ ไปเลย
ชอบคุณนี่นะดูเรื่อง
อ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ
ชอบแบบนี้นะดูเรื่องฟ้าฝน
มาแม่แม่มาให้แม่มา แม่โยนให้ มา
จะเอาอะไรกับฉันล่ะเธอเดี๋ยวจำเธอเราต้องมีกบ
ดูนะไปเลย
จะเอาอะไรกับฉันล่ะ
เล่นอีกเปล่าเล่นอีกเปล่ามา
ฉันไม่ทางเขาเจอแอ
เล่นอีกเปล่ามาใส่มาตรงนี้มาตรงนี้
ชอบคนนี้นะดูลีลา
เล่นอีกเปล่าไปเลย
ชอบแบบนี้นะดูเรื่องฟ้าฝน ฟังนะจะเอาอะไรกับฉันล่ะ
เล่นอีกเปล่าทำเล่นอีกครับมาโอเค
ไม่ได้
อ้าวไม่เล่นหรอทำให้แม่ดิแม่ใครโยนให้หนูอ่ะ
ไม่ได้